สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่บนโปรแกรม Microsoft Word นะฮะ ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ เปลี่ยนเจ้าสีธีม Microsoft Word นะครับอ่าให้มันเป็น dark theme อย่างนี้นะครับผม เป็นสีดำหรือถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นสีดำอยู่แล้วอยากจะเปลี่ยนกลับวิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับ เมื่อเพื่อนๆเปิด Microsoft Word ของเพื่อนๆขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้สังเกตตรงมุมซ้ายมือตรงนี้นะครับ จะมีเมนูหนึ่งชื่อว่าไฟล์นะครับ ให้กดลงไปหนึ่งที จากนั้นนะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับ เมนู Account ในแถบด้านซ้ายตรงนี้ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงหรือบัญชีนะครับผม ให้จิ้มลงไปได้เลย เมื่อมันเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้สังเกตตรงนี้ครับ Office Theme นะครับ ที่ผมมาร์คสี่เหลี่ยมสีแดงไว้ให้ตรงนี้ให้กดลงมานะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ต้องการเปลี่ยนเป็นสีดำหรือว่า dark theme นะครับ ก็ให้เลือกเป็น Black นะครับผม หรือว่าเป็น Dark Gray แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดของใครต้องการเปลี่ยนเป็นสีขาว ก็ให้เลือกเป็น White นะครับ หรือสีขาวแบบนี้ ชึบ จากนั้นก็กด Back กลับไปใช้งานได้ตามปกติเลยครับผม ชึบ แบบนี้นะฮะ โอเค นี่ก็เป็นวิธีการนะครับ ลองนำไปทำกันดู มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ